ไม่ใช่แจ้งมาแล้ว
อ่า อ่าสวัสดีสวัสดีครับโอ้นี่เขาเรียกว่าร้อนแทบแย่ครับแนวแนวแก่ข่อยกับบ่มีครับนี่และมีแต่น้ำแข็งใสครับเนาะวันนี้ก็โอ้แวะผ่านไปผ่านมาบ้านโพนชั้นหนึ่งมาเจอแม่ค้านี่แม่ค้าคนสวยครับเนาะก็เลยอืมอยากจะกินน้ำแข็งใสสักหน่อยก็เลยอืมสักหน่อยสักหน่อยครับเนาะราคาเท่าไหร่เนี่ยครับ
สิบห้าสิบบาทสิบห้าบาทจ้ะ
อ่าสิบบาทสิบห้าบาทนะครับเนาะโอ้ยราคาธรรมดาสิบบาทสิบห้าบาทคือราคาพิเศษนะครับพิพิเศษใส่ใจแล้วก็ใส่ไข่ด้วยครับเนาะอ่ะดูครับดูดูขั้นตอนการทำของแม่ค้าคนสวยครับนะครับเนาะอ่ะใช้บริการในราคาเนาะที่บ้านโพนทันครับอ่าเลย โอ้ยนอนนี่ครับวัยรุ่นนี่ครับเนาะเกลียดจังเลยครับเสียงรถดังๆอย่างเนาะ โอเคนะครับดูกันขั้นตอนการทำนี่ครับเนี่ยของแม่ค้าคนสวยครับเนาะครับเนาะ นี่เขาจะเป็นอ่านี่เขาบอกใส่ทุกอย่างนะครับเนาะ อืม <laughs> ใส่อะไรก็ใส่ได้แต่อย่าลืมใส่ใจลูกค้าครับนานๆแล้วแม่ค้าบอกใส่ใจมานะอ๋อ
ใจ
อ่านี่ครับนะอาจจะมีเขียวเหลืองแดงชมพูกันใส่ได้ทุกอย่างครับนะนี่ครับสนนราคาธรรมดาสิบบาทสิบห้าบาทพิเศษใส่ใจแล้วครับนะโอ้ อ่านี่ครับมาดูขั้นตอนการทำของเพิ่นนี่ครับเนาะโอ้ยนอนนี่การร้อนๆอย่างนี้ต้องแก้ครับต้องแก้นี่ครับนี่ละแก้ได้แก้อะไรมากมาย <laughs> ต้องคิดอะไรมากมายนะครับนี่ละน้ำแข็งใสครับนะนี่ล่ะแม่ค้าคนสวยเขาจะจัดให้สักหน่อยเราก็รอสักหน่อยเราก็สักหน่อยวันนี้ผมแวะผ่านไปบำบัดจารย์เทพนี่ครูเทพบ้านหนองยางครับนะก็เลยเอ๊ะเอ้ยออมสินไปหาน้ำแข็งมากินเย็นๆกันนะพ่อนะผมก็เลยจัดสักหน่อยนะครับนี่เนาะ อ่านี่มาดูขั้นตอนการทำของแม่ค้านะครับเนาะ โอ้ยเสียงน้ำแข็งไหมครับ
แข็งแข็งเย็นเจี๊ยบ
น้ำแข็งเย็นเจี๊ยบนะครับนะอ่านี่ครับเครื่องเคียงจะมีเนี่ยครับนี่เขาเรียกว่าลูกจากมาเออลูกจากนะครับอันนี้เขาเรียกยังครับเนี่ย
จ้า ลูกเกด
ลูกเกดครับเนาะแล้วก็มีน้องหวานและขนมปังครับเนาะหลายอย่างหลายแนวครับไม่มีแต่แนวแก้ครับ <laughs> ไปข่างหัวหล่อเลย <laughs> โอเคนะครับมาดูขั้นตอนการทำของเขาครับนี่ละอืม อ่านี่ครับนะอ่าผมขออนุญาตครับนะครับนะแม่ค้าแม่ค้าขออนุญาตถ่ายลง YouTube สักหน่อยไหมครับว่าตามสบายอารมณ์เลยเนาะเอาก็จัดส้นหน่อยเลยครับจัดส้นเลยจัดส้นเลย อืม อ่าดีมากดีครับนี่แหละนี่แหละอาจารย์เทพครับมันมากับเพิ่นนะอืมอ่านี่ครับนี่อ่านี่
เอานี่นี่ เก็บของ
นี่ครับมาทำงานก็เลยจัดส้นหน่อยครับนะ
มีทุกอย่างบ่มีแต่แนวแก้
น่า <laughs> น้ำตาจะไหลมีทุกอย่างให้เลือกสรรครับไม่มีอย่างเดียวคือแนวแก้เพิ่นบ่าอ่าโอเค
เดี๋ยวได้ไม่กล้าจะไปมาแก้เสียแก้ผ้า
โอ้ยประเภทแนวแก่ผมมักครับแก่เสียแก่ผาผมแพงมักครับนะอ๋อนี่ครับมากันในช่างครับนี่ละอ่านี่ครับครูเทพครับโอ้ยหล่อกว่านี้ก็มีแต่มาริโอเมาค้างโอเมาเล่แล้วครับเนาะ อ่าดูครับมาดูขั้นตอนการทำนานครับว่าขนาดไม่ค่ะเพิ่นยังว่ารูปหล่อแล้วมันจะเหลืออะไรที่ว่าไม่หล่อครับเนาะ
พอรูปหล่อกับมาซื้อเลย พอรูปหล่อเด้จำปาขัน
นานครับนานนานละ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 อันนี้ครับอ่ะ
แก้วแล้วสิบเลยเนาะ
ที่ผาครับที่ผาอาจารย์
ที่หาอาจารย์ที่หาเวลาเต็ม
ที่ผาครับ ที่ผา
รับเต็มหัว
เจ้าแก้วนี่เจ้าแก้ว
ที่เกี่ยวครับผม
พี่แก้วค่ะ
ที่แก้วจะได้มีอยู่สามคน
หัวยูทำไมครับอาจารย์
สองสามสิบห้าสามเป็นสี่สิบห้า
นั่นครับอภิธานการจากผอนี่ครับเนาะผอครูเทพครับเนาะโอ้ยหลุบล้อครับผมแต่ว่าผาดผมในหนึ่งครับนั่นละเพิ่นว่า อืม อ่าโอเคนะครับบันทึกไปเรื่อยๆครับเนาะ บ้า
ไม่ค่ะก็เมียแล้วไม่ค่ะแรง
นั่นไม่ค่ากับเมื่อยครับอย่างที่ต้องแก้ต้องแก้
แก้แก้แก้ปะ
<laughs> อุ้ยนะอ่าคำหนุกหนานนะครับเนาะ
แก้เราขาวแต่แล้ว
นั่นแก้เหล่าเขาผมแก้อย่างเดียวครับ <laughs> ผมแก้สุนัขเขาแก้เสียแก้ผ่าผมแหงมักนั่นละโอเคนะครับใช้บริการได้คำที่กัดที่บ้านพลชันนะครับโอ้ยสีนี่ตรงตรงรอรอสี่แยกนี่ครับนะอ่าได้ได้นี่ครับสังเกตง่ายๆคือต้นไม้นี่ครับก็ไม่ง่ายงำนะก็ขาไงเข้าวางงำยังระบัดชิ้นนี่นั่นแหละครับอ่านี่ครับใช้บริการได้ครับนี่ตรงเขาเรียกว่าหลักกิโลบ้านนี่ห้ากิโลใบยังเครือครับนี่ละอำเภอสุวรรณสิบสี่กิโลตรงนี้แหละครับนี่ละใช้บริการได้ครับนี่ละหวานเจี๊ยบครับ
หาจมูกค่ะอาจารย์